อันนี้วันนี้เรามาตัดมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ แต่เสียดายน้ำในคลองมันแห้งนะครับ ในร่องมะพร้าว เดี๋ยวนี้มาเจออะไร เอ้ยเจออะไร มันตายหรือยังนี่ทุกคนดูสิ ตายหรือยังวะ ปลาช่อนใช่ไหมทุกคน เห็นไหม ใช่ไหมครับทุกคนนี่ เฮ้ยมันยังไม่ตายแม่ โอ้เลอะหมดเลยกู <laughs> นี่นะครับโอ้ปลาช่อนใช่ไหม
ไปลูกลงไป
ยังไม่ตายเลย
เวะ
<laughs> ตกใจหมดเลย
แม่จะไปเอาปลา
นี่ปลาน้อยก็เยอะเลยทุกคนนี่ นี่โอ้โหเต็มเลยดูดิ นี่น้ำมันแห้งเขาปิดน้ำอ่ะ
ลงมารองเท้าลูกจะเบะนะ
<laughs> เจอเลย
นั่น
ดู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  ดูทุกคนดูดูดู ดูมันไป ทางโน้นแล้วครับ
แม่ไปเอาสิ เดี๋ยวแม่ไปเอาเดี๋ยวแม่ไปเอา
มาทางนี้ละ นี่ครับ นี่นะครับทุกคน นี่ มาหลบอยู่ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวผมไปดูทางอื่นก่อน มีอีกหรือเปล่า นี่ ร่องนี้แต่ร่องนี้มันไม่ค่อยแห้ง นี่ฮะ แต่ข้างบนแห้งแล้วนะครับ นี่ ผมว่าน่าจะมีเยอะอีกประมาณสัก 2-3 วันน่าจะแห้งหมดแล้วแหละ เพราะว่าเขาปิดน้ำ น้ำมันแห้งน้ำไม่ไหล เฮ้ยมีงูด้วยนี่หว่ะ ตรงนี้มีงูด้วยทุกคนเห็น เลื้อยเข้าไป โอ้นู่นไงเลื้อยไปนู่นแล้ว นู่นไงนะครับ งู น่าจะไม่เห็นอ่ะเพราะว่ามันเข้าไปใต้น้ำ <laughs> เลอะหมดเลยอ่ะ เดี๋ยว แม่จับเอาแล้วเหรอ อ่ะจับเอาลูก จับปลาตัวน้อยเหรออ่ะ เฮ้ไม่เห็นจับได้สักตัวเลย
โอ้ปลาเข็งอันนี้
ปลานั้นปลาขาวปลาอะไรมันก็ตายหมดอะดิ มันไม่ทนอะเหลือแต่ปลาทนทนอะ
เอายากจังเลย
ก็สองมือสิก้มมาอะ ใช้สองมือดิ ก็ใช่ไง งั้นแหละ แล้วล่องทางโน้มอ่ะแม่ หลุมลึกๆอ่ะแม่ลองเอามือแหย่เข้าไปดิ มีปลาไหม
มีปลา
แม่ก็มาเอาที่ตรงที่เยอะๆนี่ดิ
ไม่เอาที่มีปลาตัวใหญ่นั่นสิ
อยากให้แม่จับปลาตัวใหญ่ เมื่อกี้พ่อนึกว่ามันตายแล้วอ่ะ
โอ้เยอะจังเลย
โอ้ออกกระโดดออก ไม่นู่นด้วย
โอ้โอ้
แป๊บนึงลูกค่อยเอามันมีเยอะอยู่อะ เป็นหลุมลึกๆแต่มันเยอะอยู่
เยอะเหรอ โอ้โหใต้นี้ก็เยอะโอ้นี่ไง อ้าวเยอะเป็นกองเลย แต่ที่มันตายไม่ต้องเอานะจับง่ายๆอ่ะมันจะ ไม่ดีแล้ว ดูทุกคน <laughs> นี่มันตายแล้วเนี่ย
เอาตัว
เห็นปลาขาวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปลาขาวมันตายเนี่ย เอาที่มันมีชีวิตอยู่นั่นน่ะ
เอาตัวที่มันดิ้นดิ้น
โอ้ตรงนั้นเยอะกว่าตรงนี้
ใช่ไง เอ๊ะ ยังไง
โอ้ย
นี่ไงครับทุกคน
พ่อลูกว่าพ่อแม่รักกันแล้วนะ
อือฮึ อือฮึ เฮ้ย
เอาไม่ได้
ตัวใหญ่ก็มีเหรอ เออจริงด้วย
เออ
ก็จับสองมือ เฮ้ย พอจับมือเดียว เอ๊ะเห็นมันกระดิ้นแต่จับไม่ได้สักทีอ่ะ โอ้นี่ไง เดี๋ยวค่อยไปล้างกันเนาะ
ไม่ค่อยไปล้าง
ปลาดุกก็มีนี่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 
อ้าว
ปลาช่อนน้อยอ่ะ
ปลาดุกไม่เอา
หืม
ปลาดุกเดี๋ยวมันจับมือ มันมุ่นเข้าไปอยู่ใน้คีเปอร์นู่นนู่นอ่ะ
โอ อีกเยอะเลย หืม
มันอยู่ในคีเปอร์นั่นไง
แม่จับที่ตัวมันตายแล้วอ่ะ
มันไม่ตายมันดิ้นอยู่
เนี่ยมันไม่ดิ้นเนี่ย
นี่ไงมันดิ้นอยู่อ่ะ
เนี่ยตัวนี้มันไม่ดิ้นแล้วเนี่ย
นั่นไง
<laughs>
มันดิ้นอยู่สิ มันไปไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
นี่ไง มันมุดเข้าไปอยู่ในอันนี้ดูสิ เดี๋ยวออกมานี่ไง
เหรอ
มันไม่ตาย
อยู่ในดินเลยเหรอ
มันอยู่ในดิน นี่ นี่เห็นไหมหางมันนี่
โอ้เนาะตัวใหญ่ก็มีเหรอ เดี๋ยวลองมาดูข้างนี้ดิ เดี๋ยวลองดูนี่ดู เอ้ยโอ้เยอะเลยใจนี่ เยอะเลย เป็นรูไง นี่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 
อ๋อ
นี่นี่นี่
แม่ไหน
นั่นลูก
เอาที่ใส่มาวางนี่สิ
ยังไม่เห็นอ่ะ
จับแป๊บนึงลูก
ในรูมันนี่เยอะเลยอ่ะ อ้าวมันน่าจะโผล่ตรงนี้เปล่า เออรูมันลึกจังนะ
มันจะมุดไปได้นี่
โอ้ยรูมันลึกจังเลยทุกคนนะ รูโคตรลึกเลยอ่ะ
โอ้ยเห็นละ ตรงนั้นนี่เอง รูลึกไหมพ่อ
ลึกเลยค่ะ
ตกลงมาตัดมะพร้าวหรือเอาปลากันแน่วันนี้ <laughs> เดี๋ยวทุกคน มาตัดมะพร้าวแล้วมาเอาปลาเฉยเลย
ทำไมมันเยอะแต่นี้ ไม่ไปเอาทางนู้นด้วยสิทำไมไม่เอาอะ
ค่อยเอาไป
โอ้โหลึกจังเลย อ๋อรูมันมาโผล่ตรงนี้ นี่มาโผล่ตรงนี้ ไงทุกคน รูมาโผล่ตรงนี้ โอ้
ปลาเข็งเยอะจังเลย
เหรอ นี่ไง ที่มันตายอยู่แถวนี้ก็มีนี่วางอยู่ตรงนี้นี่ไง ตายแล้วเออยังไม่ตายนี่นะทุกคน อ่ะ
ไม่ลูกขอจับด้วย
จับไม่ได้เว้ย
เออไม่ได้ลูกไม่มีที่จะล้างมือนะลูกรักนะ
โอ้โอ้ โอ้อยากจะมุดดูแค่ข้างใต้หญ้านี่ยังแม่เนาะ เนี่ย ใต้หญ้าเนี่ย เพราะว่าปลาช่อนต้องมีใต้หญ้านี่แหละเนาะ ตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้เยอะจังเลยวันนี้
เยอะเหรอ
ตรงนี้ก็มี
แม่จับปลาตัวใหญ่กันดิพอแล้วเดี๋ยวไปตัดมะพร้าวก่อน
ตัวใหญ่อะไรอู้ เยอะแยะ
แม่ปลานู่นด้วย
เยอะอยู่นี่
ปลาน้อยก็เยอะเหรอ
เยอะอยู่สิ
แม่ปลาตัวใหญ่ด้วย
นี่ไง ตัวใหญ่มันอยู่นี่ไงทุกคน เดี๋ยวพ่อ